มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชัดนะ ใช้สิทธิ์คนละครึ่งพลัสกับร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น ได้หรือเปล่า หลังเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนรับสิทธิ์คนละครึ่งพลัสผ่านทางแอปเป๋าตังนะคะ จำนวนสิทธิ์ครบไปเรียบร้อยแล้วค่ะ โดยผู้ได้รับสิทธิ์สามารถใช้สิทธิ์โครงการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกานะคะ ซึ่งก่อนใช้สิทธิ์จะต้องเติมเงินเข้า G-Wallet คนละครึ่งพลัสทำได้ผ่านทาง สี่ ช่องทาง เติมเงินด้วย G-Wallet ไอ ดี ผ่านทาง Mobile Banking ธนาคารต่างๆ เมนูเติมเงินโอนเงิน e-Wallet พร้อมเพย์ แล้วก็ระบุ G-Wallet ไอ ดี สิบห้า หลักค่ะ สอง เติมเงิน G-Wallet ผ่านทางบัญชีธนาคารกรุงไทย ที่ผูกอยู่บนแอปเป๋าตัง เติมเงินด้วย คิว อาร์ Code ผ่านทาง Mobile Banking ธนาคารต่างๆ สแกน คิว อาร์ Code พร้อมเพย์จากเป๋าตัง G-Wallet ค่ะ หรือว่าตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารด้วยเมนูเติมเงินโอนเงิน G-Wallet พร้อมเพย์ ระบุ G-Wallet ไอ ดี สิบห้า หลัก โดยรัฐบาลจะร่วมจ่ายให้กับประชาชน ห้าสิบ ห้าสิบ หรือสูงสุดวันละไม่เกิน สองร้อย บาทต่อคนนะคะ กลุ่มผู้เสียภาษีได้รับสิทธิ์ สองพันสี่ร้อย บาทต่อคน กลุ่มบุคคลทั่วไปได้รับสิทธิ์ สองพัน บาทต่อคนค่ะ คนละครึ่งพลัสเริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่กี่โมง ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกานะคะ ต้องใช้สิทธิ์ให้หมด สองร้อย ต่อวันเลยไหม ถ้าใช้สิทธิ์ไม่หมดในแต่ละวัน สิทธิ์จะถูกสะสม ระบบจะคืนเงินให้ ไม่ได้ใช้เข้ายอดรวมของผู้ได้รับสิทธิ์นะคะ และจะคำนวณสิทธิ์ใหม่ในเวลา หกนาฬิกาของทุกวันค่ะ ใช้สิทธิ์คนละครึ่งพลัสกับร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น ได้หรือเปล่า สำหรับการใช้สิทธิ์คนละครึ่งพลัสนะคะ กับร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น นั้นไม่ได้นะคะ เพราะว่าโครงการคนละครึ่งพลัสนั้นมีเงื่อนไขสนับสนุนร้านค้าขนาดเล็กและก็ เอส เอ็ม อี ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ